โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาววีที่น่าเย็ดทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาแจกโค้ด Rov เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งโค้ดที่ผมจะมาแจกในวันนี้ก็คือโค้ดที่ผมเคยใส่หมดแล้วนะครับ
Okay.
โอเค นี่คือโค้ดที่หนึ่งนะ โอเค และนี่คือโค้ดที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะ จะมีจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยครับ โอเค ทุกคนใส่ตามผมเลยนะ สองโค้ดเลย แต่ถ้าใครไม่เคยใส่โค้ดสองโค้ดนี้ก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ถ้าใครใส่แล้วก็จำกัด ไอ ดี ต่อหนึ่ง ไอ ดี นะ หนึ่งครั้งต่อ ไอ ดี โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body.